สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสบายดีกันสุขุสุขคนพี่น้องทักทายนะคะ FC ในช่วงบ่ายๆของ วันเสาร์วันนี้นะคะ ทุกคน วันนี้เบิ้ง ช่วงมือสองมือเมื่อนี้คือยายบนจะไม่ค่อยได้คลิปเท่าไหร่เนาะบ่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ยากน้ำกัน ยุ่งยากน้ำกันส่งของแน่สั่งของแน่นู่นนี่นั่นแหละพี่น้องก็บ่ว่ากันนะคะ ก็ไม่ได้ อะไรมากมายบ่ได้สาระอย่างมากมายกับคลิปเนาะแต่ว่าการแนะนำในการ โปรโมทของเจ้าของแน่อย่างแน่เว่าคุยกับลูกค้าอย่างแน่จังสี่เนาะ FC แน่จังเสีย บัดนี้ ปรากฏว่าเมื่อวานนี่ฝนก็ตกบ่แม่นบ่ฝนก็ตกยายบนก็ ว่าสิไปหาหมอก็บ่ได้ไปมื้อนี้ก็บ่ได้ไปอีกนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ไปอีก ก็เลยมาคุย มีน้องที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวยายบนจะเอาโปรไฟล์ขึ้นให้ดูนะคะ จะเอาโปรไฟล์ขึ้นให้ดู เรื่องอีหยังว่าที่จุดประสงค์อันนี้ไม่ได้ใช่ว่าเป็นการที่ไม่ดีนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี นะคะ ที่ยายบนจะเว้าสำหรับมื้อนี้เนาะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ พี่น้อง ซึ่งมีน้องที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้เพิ่นเดินทางมาที่เมืองไทยนะคะ เดินทางมาที่เมืองไทยเป็นลูกค้า FC เป็นเหมือนเสมือนพี่เหมือนน้องของยายบนเลยนะคะ เป็นน้องฮักก็ว่าได้ รู้จักกันมา โดนแล้วนะคะ อันนี้โดนแล้ว แต่ยังบ่ทันเห็นหน้าค่าตากันแบบตัวเป็นๆตัวจริงนะพี่น้องแต่กะมีหยังก็คือสื่อสารกันนู่นนี่นั่นกันอยู่ตลอดนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ น้องคนนี้นะคะ ยายบนจะออกสื่อก็ได้เนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ต้องโชว์โปรไฟล์บ่ต้องอีหยังดอก น้องจอยนะคะ น้องจอยนี่อยู่ต่างประเทศนะคะ พี่น้อง เมื่อ2-3 ปีที่แล้ว น้องเพิ่น ทักมาทางไลน์หายายบนมาคุยนำ มาปรึกษา มา ขอเป็นมิตร ขอเป็นพี่เป็นน้อง ยายบนก็ยินดีรับนะคะ แล้วก็คุยกันแล้วที่สุดน้องเขาอะแบบว่า โอนเงินมาให้หลานยายบน โอนเงินมาให้หลานยายบน ค่าขนมค่าลงค่าเปิดเทอม เมื่อ2-3 ปีที่แล้วดินี่ ทางที่ตัวน้องเขาก็ไม่ค่อยสบายนะคะพี่น้องบ่สำบาย แต่อยู่ต่างประเทศ แต่ตอนนี้ก็คือโอเคดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วน้องเขาก็เลยแบบว่า ได้เปิดหน้าไว้เพราะว่า แล้วน้องเขาก็เลยอยาก มีใจเป็นกุศลนะแม่พี่น้อง อยากเฮ็ดบุญ บัดนี้ น้องเพิ่นก็เลยสั่งครีมพี่น้องสั่งครีมเฮอร์เบิลขมิ้นที่ยายบน แจกจ่ายจำหน่ายขายอยู่ตอนนี้นะคะแนะนำกับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆทักมา สักมาซื้อทักมายังหายายบนเนี่ยคือยายบนส่งอยู่ตอนเนี้ย ครีมขมิ้นตัวเนี้ยพี่น้อง ครีมขมิ้นเฮอร์เบิลตัวเนี้ย นะคะ ซึ่งมันเป็นรูปลักษณะแบบเนี้ยพี่น้องที่ยายบนจำหน่ายจ่ายแจกขายอยู่ตอนนี้นะคะก็ได้ รับการตอบโจทย์อย่างดีเลยนะคะผลตอบรับดีมากๆนะคะนี่ตัวนี้ละตัวนี้เลย แล้ว น้องเขาอะเคยใส่นะคะพี่น้องเคยใส่แล้วเขาบ่ได้ใส่โดน เพิ่นก็เลยสั่งมาฮอดเมืองไทยเพิ่นก็เลยสั่ง โหลหนึ่งนะคะโหลหนึ่งเพิ่นก็เลยเอาไปใส่ ยังบ่ทันได้กี่มื้อนะคะได้อาทิตย์เดียวอาทิตย์กว่าๆ คือปรากฏว่า หน้าน้องเขาดีขึ้นมากเป็นที่น่าพึงพอใจพี่น้องเป็นที่น่าพึงพอใจนี่เด้อเนื้อครีมเป็นแบบนี้ น้องเขาก็เลย สั่งมาอีก โหลหนึ่งเมื่อวานนี่นะคะสั่งมาอีกโหลหนึ่งเป็น2โหลอันนี้เพิ่นจะเอาไปใส่เองนะคะเพิ่นจะเอาไปใส่เอง บัดนี้ เป็นอย่างไงบนคือเดี๋ยวเอาเรื่องของเขามาเว้าเป็นอย่างคือเดี๋ยวเอาเรื่องของน้องมาเว้าวะติ บ่ให้เอามาเว้าจังไหนพี่น้องเป็นข่าวดีนะคะเป็นข่าวดีสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ของยายบนทุกคนเลย นะคะทุกคนเลยแต่ว่า อันนี้กะ ของ มันมีแค่นี้เนาะก็คือ กำลังศรัทธาหรือว่า กำลังบุญของน้องเพิ่นกะให้มาแบบนี้นะคะพี่น้องให้มา4โหลนะคะให้มา4โหล สั่งให้ยายบนสั่งมา4โหล เอามาแจกจ่ายให้กับ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องใบหน้า มีปัญหาเรื่องใบหน้า หน้าเป็นฝ้า หน้าเป็นจุดกระด่างดำหมองคล้ำ นะคะหน้าเป็นสิวเป็นฝ้ามีปัญหาเรื่องใบหน้า แล้วก็เลยอยากให้ คนที่มีปัญหาตรงนี้นะคะได้ลองใส่ โดยที่ไม่ต้อง เป็นกังวลว่าจะได้เงินที่ไหนไปซื้อบ่ได้ให้กังวลว่าบ่มีเงินซื้อคือสิบ่ได้ใส่ บัดนี้โอกาสนะมันบ่ได้มีหลายบัดนี้พี่น้องนะคะ4โหลเนี่ยยายบนได้รายชื่อมาแล้วเนี่ยแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะตอนนี้ได้มาแล้ว14รายชื่อ14ท่านนะคะที่ยายบนจะได้ส่งให้เนาะสำหรับคนที่แจ้งความจำนงว่าอยากจะลองใช้ดู อยากจะลองใช้ดู เพราะว่าหน้ามีปัญหา หน้าบ่ผ่องใสหน้าหมองคล้ำหน้ามีกระหน้ามีฝ้า แต่ว่าบ่มีเงินซื้อหรือว่าบ่มีโอกาสได้หาเครื่องสำอางดีๆมาใส่ลองเบิ่งหรือว่า จังไดก็แล้วแต่เนาะเพิ่นบ่สะดวกบัดนี้พอมันมีของที่ไม่ได้เสียตังค์เป็นของฟรีซึ่งมีผู้ใจบุญ เพิ่นซื้อแล้วก็บริจาคให้เฮาได้ลองใส่เบิ่ง ถ้ามันขาวถ้ามันหยังเฮาก็จะมีความสุขแม่นบ่พี่น้องเฮาก็จะได้มีความสุขในการได้ใส่ได้บริโภคตรงนี้นะคะน้องเพิ่นก็มีใจเป็นกุศลนะคะใจบุญอยากจะให้คนที่ มีความกังวล มีปัญหาเรื่องใบหน้า ใบหน้าดำใบหน้าไม่สดใสหมองคล้ำมีสิวมีฝ้ามีกระจุดด่างดำ ใส่หยังก็บ่ถือจังเสียพี่น้อง ก็เลยอยากให้เปิดใจ รับของฟรีตัวนี้ดูนะคะ บัดนี้ณตอนนี้รายชื่อคนที่ แจ้งความจำนงว่าอยากรับนะคะรับบริจาคหรือว่า รับบุญตรงนี้ ให้กับผู้เพิ่นใจบุญ เอาไปใส่เบิ้งน่ะพี่น้องณตอนนี้ได้แล้ว14ท่านนะคะ14ท่านจะเหลืออยู่อีก10ท่านนะคะ10ท่าน พี่น้อง10ท่านเอาเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คนที่หน้าสวยหน้าใสอยู่แล้วหรือว่ามีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อเองได้ ก็สละสิทธิ์เนาะสละสิทธิ์ให้กับคนที่ เพิ่นมีปัญหา เรื่องใบหน้าแต่ว่าบ่มีเงินซื้อ บ่มีกำลังทรัพย์สิซื้อเปิดโอกาสตรงนี้ให้กับคนที่มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ10ท่านนะคะ10ท่าน จะให้คนละ2ตลับหรือว่า2กระปุกเนี่ยพี่น้องในชุดทดลองใช้เนี่ย2ตลับ2กระปุกในชุดทดลองใส่เนี่ย ถ้าถูก2ตลับนี้ก็ขาวแล้วนะคะพี่น้องเห็นผลภายในตลับแรกเลยทีเดียวนะคะแล้วตลับที่2ก็จะสวยใสทำให้แบบว่า เราดูแล้วเรามีความสุข เราเบิกบานเราแฮปปี้กับใบหน้าที่ ได้ออกมาแบบสวยสดใสขาวขึ้น ฝ้ากระหายนะคะก็จะได้มีความสุขคนที่ให้ก็จะได้มีความสุขไปด้วยแฮปปี้ไปด้วยอย่างสี่นะพี่น้อง10ท่าน นะคะตอนนี้เหลืออยู่10ท่าน ไล่น้ำไล่ซื้อเย้าเหยียดตรงนี้นะคะ คือเรารับไว้แล้วนะ จะรับส่งแล้วนะคะอันนี้คือรับไว้แล้วจะรับส่งแต่ว่ายังบ่ได้ส่งมื้อนี้ รับมามื้อนี้บ่มันสิส่งมื้อนี้ได้อพี่น้องเด้อของที่บนหัวตาออเดอร์นะคะจะถึงวันจันทร์ จะถึงวันจันทร์แล้วถึงวันจันทร์นี่ยายบนจะพอได้รับตอนใดแล้วกันแล้วแต่ยายบนจะมาจัดเป็นชุดนะคะชุด2ตลับแบบนี้เลย ชุด2ตลับแบบนี้ แล้วก็ลงกล่องชื่อที่อยู่ นะคะชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผู้รับจัดเป็นชุดเป็นชุดแล้วไปส่งที่เคอรี่ ให้เคอรี่จัดส่งไปตามชื่อที่อยู่เบอร์โทรที่ให้มาเหลืออีก10ท่านเด้อพี่น้องเด้อ10ท่าน ถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องใบหน้า อยากลองใช้ขมิ้นเฮอร์เบอร์ตัวนี้ดูนะคะ จะเห็นผลบ่เห็นผล อันนั้นสุดแท้แต่ใบหน้าของเจ้าแล้วแต่เซลล์ของเจ้านะคะเจ้าใส่แล้ว เจ้าได้รับของแล้วเจ้าใส่แล้วภายใน 2-3 วันหน้าคุณไม่มีผื่นคันไม่แดงบ่มีผื่นคันบ่แดง บ่คันน่ะก็แสดงว่าใช้ถูก ใช้ถูก เจ้าก็ใส่ต่อไปจนกว่าจะหมด2ตลับนี่ นะคะจนกว่าจะหมด2ตลับนี่แล้วคันเจ้าอยากใส่ต่อ เจ้าจังคอยถามยายบลหรือว่าทักมาหายายบลอีกหรือจะจังไดก็แล้วแต่อันนั้นจังคอยว่ากันอีกเทื่อนึงแต่ว่าอันนี้อยากให้คนที่มีปัญหาเรื่องใบหน้าเอาไปทดลองใส่ก่อนโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เพราะว่ามีคนใจบุญเพิ่นจะ ซื้อให้แล้วก็แจกจ่ายเนื่องด้วยอะไร ทำไมเพิ่นคือใจบุญซื้อแจกจ่าย เนื่องด้วยวันเกิดนะคะวันเกิดของน้องเขาวันที่5 มิถุนาที่จะถึงนี้เป็นวันเกิดของน้องจอยนะคะเพิ่นก็เลยอยากทำบุญวันเกิดแจกจ่ายครีม ให้ไปใส่สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องใบหน้าหาเทหนาสวยหน้าใสแล้วเจ้าสิได้มีความสุขเจ้าสิได้ happy เพิ่นก็สิได้มีความสุขนำนะคะอันนี้ก็คือเป็น ความคิดจุดประสงค์ของเพิ่นที่เพิ่นอยากแจกจ่าย แบ่งปันความสวยงามแบ่งปันความสุขให้กับคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าแต่ไม่มีโอกาสที่จะหาซื้อครีมหาซื้อเครื่องสำอางมาใส่มารักษา นะคะเป็นโอกาสดีแล้วเด้อบ่ได้เว้าหลายยายห้างพี่น้อง10ท่านผู้ใดเห็นคลิปยายบนแล้ว คิดว่าตัวเอง มันอยู่มันเพิ่นเว้าแบบนี้ประเด็นนี้ของเราใช่เลยปัญหาของเราใช่เลยเรามีปัญหาเรื่องใบหน้า เป็นฝ้าเป็นกระ จุดด่างดำอยากใช้ให้มันแบบสวยใส ทักยายบนเข้ามานะคะเฮ็ดจังไดจังสิส่งสื่อที่อยู่ใด เม้นมาใต้คลิป แล้วก็ ยายบนจะ ปักหมุดเด้อปักหมุดช่องทางการติดต่อ add ไลน์นะคะ add ไลน์หรือเบอร์โทรไว้ให้ นะคะใต้คลิปยายบนจะปักหมุดช่องทางการติดต่อให้ แล้วผู้ใดเห็นช่องทางการติดต่อแล้วก็ add เข้าไปที่ไลน์เลยทักมาทางไลน์ แอดมาทางไลน์บอกว่ายายหนูสนใจหรือยายข่อยสนใจครีมที่ น้องจอยเพิ่นจะ บริจาค เนื่องโดยวันเกิดเพิ่นหนูอยากรับจักชุด พิมพ์มาแต่สำหรับคนไหนที่บ่ได้มีปัญหาเรื่องใบหน้า นะคะไม่ได้มีปัญหาเรื่องใบหน้าหรือว่ามีทุนทรัพย์พอจะซื้อใช้เองได้ เสียสละเปิดโอกาสให้กับคนที่บ่มี ทุนทรัพย์เด้อพี่น้องเด้อก็จะได้กุศลกับคุณจอยไปนำนะคะก็ถือว่าเราทำบุญร่วมกับคุณจอยไปด้วยเปิดโอกาสให้กับคนที่ ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะซื้ออยากสวยอยากงามแต่ว่าคนบ่มีเงินนะคะเขามีเงินอยู่เขาก็อยากสวยอยากงามคือกันแหละข่อยก็มีปัญหาเรื่องใบหน้าอยู่แต่ว่าข่อยพอจะมีเงินซื้ออยู่ก็เปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่มีเงินซื้อนะคะอ่ะอันนี้ก็ใจแลกใจพี่น้องใจแลกใจคือน้องเพิ่นก็โอเคละอยากให้กับคนที่มีปัญหาจริงๆเรื่องกับใบหน้านะคะเกี่ยวกับใบหน้า ทักมาพี่น้องอ่ะยายบนบ่ว่าหลายยายห่าง10ท่านเพราะว่าทั้งหมดมัน4โหลนะคะ4โหลเรามาจัดเป็น24ชุด4โหล24ชุดจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะจัดส่งให้ฟรีไม่เสียเงินสักบาทเพียงแต่คุณแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรผู้รับมาให้ยายบนจะไปจัดการเป็นสะพานบุญให้กับคุณจอยนะคะสุดท้ายนี้นะคะยายบนก็จะขออวยพรล่วงหน้าเลยก็แล้วกันอวยพรวันเกิดให้เพิ่นเนาะวันที่5มิถุนาที่จะถึงนี้เป็นวันเกิดของน้องจอยนะคะกะสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดไปนะคะกุศลผลบุญที่เพิ่นเฮ็ดไปนี่ก็ขอให้กลับไปหาเพิ่นเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะขอให้เพิ่นมีความสุข ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ก็ขอให้น้องหายวันหายคืนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีวันดีขึ้นสวยวันสวยคืนแล้วก็ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุนำกันจากพี่น้อง อนุโมทนาสาธุผลบุญที่เพิ่นให้เฮาในครั้งนี้นะคะยายบนเป็นสะพานบุญให้กับน้องเพิ่นนะคะร่วมด้วยช่วยกันแบ่งปันความสุขแบ่งปันบุญช่วยกันนะคะพี่น้องสาธุเนาะอ่ะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อตามนั้นเลยนะครับ ติดต่อเข้ามาช่องทางการติดต่อได้บนปักหมุดไว้ให้10ท่านส่งฟรีนะคะไม่มีการว่าเสียค่าส่งโน่นนี่นั่นนะคะรอรับได้เลย